สวัสดีครับ ต้าวหยองฟีเวอร์ by ดิวนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับ มาม่วนด้วยกันเนอะ วันนี้นะครับ ระเบียบวาทะศิลป์แสดงที่วัดไทยสามัคคีบ้านแม่กึดหลวงนะครับตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ยังไงก็เข้าไปรับชมกันได้นะครับ เพราะว่างานนี้เนี่ยจัดเต็มมากๆเลยนะครับ ที่วัดไทยสามัคคีบ้านแม่กึดหลวงตำบลแม่ภาษาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ก็อย่าลืมพกฝา เอ็ม ร้อย ไปตามปกตินะครับ งานนี้เจอเต้าหยองด้วยนะครับนะแล้วก็ทีมงานเนี่ย มาถึงบ้านงานแล้วนะครับกำลังตั้งเวทีคืนนี้เลยเจอกันนะครับ วัดไทยสามัคคีหลวงพ่อทันใจตำบลแม่กาสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ก็มีรถนะครับ แล้วก็มีเสื้อผงเสื้อผ้าเหล่าแดนเซอร์ แล้วก็มีโครงสร้างมากมายนะครับ ที่กำลังจะทำนั่งร้านอยู่นะครับ ก็ทีมงานก็เหนื่อยมากๆเลยนะ ก่อนหน้านี้นะครับ ระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเขาก็ ขอบคุณเจ้าภาพนะครับ แล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจระเบียบวาทะศิลป์ในวันที่ สิบ ธันวาคมด้วยนะ ข้างปั๊มปตทนวลคอนนะครับอ่ะประธานโทษนะครับนวนวนครอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี ระเบียบวาทะศิลป์ศิลปินมหาชนนะครับ ยังไงก็ไปให้กำลังใจกันได้นะอ่ะมาต่อกันนะครับ ที่ บ้านแม่กึดหลวงนะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาม่วนด้วยกันเนอะนะครับวันที่ ยี่สิบแปด วันนี้นะครับ ตำบลแม่กะสาอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ ก็ให้ดูภาพสวยๆไปก่อนละกันนะ เพราะว่า พ่อเอ๊ะกับทีมงานน่าจะไปไหว้ขอพรสักการะนะครับ ที่วัดไทยสามัคคีนะยังไงก็อยากให้ทุกท่านเข้ามารับชมนะใครที่อยู่ในจังหวัดตาก ก็ไปรับชมได้เลยนะเพราะว่า วงวงนี้ไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังแน่นอนเพราะว่าเขาจัดเต็มทั้งแสงสีเสียงชุดตะการตาแดนเซอร์นะครับแล้วก็นักร้องที่แต่ละคนแบบโอ้โหนะ เป็นมืออาชีพมากๆนะครับ ศิลปินในวงระเบียบวาทะศิลป์เนี่ยเขาเป็นอะไรที่คร่ำหวอดนะครับแล้วก็เป็นมืออาชีพมากๆสำหรับการทำงานนะเราอยากให้ทุกคนไปเห็นการทำงานของเขานะเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆเพื่อพี่น้องแฟนเพลงนะครับเขาจำแฟนคลับได้นะแฟนคลับที่เข้ามารับชมเนี่ยเขาจำได้นะครับแฟนคลับของเขาเนี่ยแล้วก็คนที่มามอบมาลัยน้ำใจเนี่ยนะอันนี้ต้องจดจำไว้เลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เขาควรจดจำคือพ่อยกแม่ยกที่ดีกับเขาแล้วทุกครั้งนะครับ ระเบียบวาทะศิลป์เนี่ย หรือตัวศิลปินเองเนี่ยจะขอบคุณผ่าน Facebook ตลอดนะอันนี้ก็ลองไปติดตามดูได้นะครับเขาเป็นคนที่น่ารักมากๆนะไม่ว่าจะเป็นวงระเบียบวาทะศิลป์หรือวงอื่นๆเนี่ยทุกคนจะขอบคุณ พ่อยกแม่ยกนั่นคือสิ่งที่เขาใส่ใจแล้วก็เขาตั้งใจทำตั้งใจมอบความสุขให้ จากใจจริงๆนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการไปรับชมนะครับก็อย่าให้เกิดเรื่องเกิดราวเนาะอย่าให้มีเรื่องมีราวมีตีกันมีแบบอะไรที่มันไม่ดีเลย อ่าดื่มน้ำชาก็ให้มีสตินะครับ แล้วก็ดูอย่างสนุกสนานปล่อยใจ แล้วก็มีความสุขม่วนๆกันนะครับนะยังไงก็ฝากนะครับ วันนี้นะแม่สอดนะครับ จังหวัดตากใคร อยู่ตรงนั้นก็ไปได้นะครับ ใครที่เดินทางก็ขับรถอย่างระมัดระวังแล้วกันนะครับ เดินทางปลอดภัยกันทั้งศิลปินเองแล้วก็ คนที่มารับชมครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ